สวัสดีครับ คุณผู้ชมคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนเนี่ย ทางผมได้ทำ preview รถคันนี้เลยครับ Harley-Davidson Nightster เก้าเจ็ดห้า ต้องถือว่าเป็นน้องเล็ก cruiser รุ่นล่าสุดจากทางค่ายมะกันเขานะครับ ก็ได้ทำ preview ไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนั้นอะเรียนตามตรงว่ายังไม่มีโอกาสได้ขี่ทดสอบครับ และในวันนี้เนี่ยผมมีโอกาสมาลองขี่แบบสั้นๆ first impression นะครับ อันนี้ต้องย้ำก่อนนะว่าไม่ใช่ full review เนื่องจาก ผมได้รถมาขี่เนี่ยครับไม่นานครับแค่วันเดียวแล้วซวยซ้ำอีกครับก็คือฝนมันตกฮะเลยต้องทำให้เรามาถ่ายในสถานที่ที่แบบ indoor หลบฝนกันสักนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อกระชับเวลาและไม่เสียเวลาครับ ผมจะไม่พูดถึง detail ตัวรถซ้ำอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่รับชม preview พวก detail ต่างๆ ยังไงย้อนกดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนก่อนได้เลยครับ วันนี้ผมจะขอมาเข้าในส่วนของ feeling การขับขี่จริง first impression แบบขี่สั้นๆ ในเมืองกันครับว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวมาตรวัดรอบของเขากันก่อนแล้วกันนะคือตัวนี้เนี่ย กุญแจเขาจะให้มาเป็นแบบ keyless นะครับ โดยที่ตัวกุญแจเนี่ยมันลักษณะเป็นเหมือนตัวชิปสัญญาณมากกว่า คือให้เราเอาตัว keyless เนี่ยครับเก็บไว้กับตัวเลย และพอเดินมาถึงรถครับก็ให้กด on switch ขึ้นมาครับ ตัวมาตรวัดก็จะทำงานขึ้น แต่ต้องบอกว่ามาตรวัดเนี่ยดูจะทำงานค่อนข้างเฉื่อยสักหน่อยครับ ต้องมีการกวาดเข็มไปแล้วก็กวาดเข็มกลับ ตัวมาตรวัดต้องเรียกว่า เป็น ดิจิตอลทางด้านล่างครับ แล้วก็ผสมกับอนาล็อกทางด้านบนก็คือด้านบนเนี่ยเป็นเข็มบอกในส่วนของความเร็วหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ อย่างตรงเนี้ยมันก็จะเป็นบอกเรื่องของ อ่ะอันนี้คือ total odometer มี trip A trip B ครับ มีบอกระยะทางคงเหลือที่วิ่งได้จากปริมาตรน้ำมันในถัง นาฬิกาบอกเวลา อาร์ พี เอ็ม อันนี้ก็คือบอกในส่วนของตัวรอบเครื่องยนต์ด้วย ซึ่งจะต้องกดมาที่หน้าจอ display นี้ครับ ถึงจะบอกเรื่องของรอบเครื่องยนต์ นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีเขาก็จะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ สาม รูปแบบประกอบไปด้วย Road S นี่ก็คือ Sport Mode แล้วก็อันนี้คือ Rain ครับ ขณะที่ระบบช่วย ตัว traction control เนี่ยจะสามารถ เปิดแล้วก็ปิดได้เพียงเท่านั้นนะครับ ส่วน เอ บี เอส เนี่ยมันปิดไม่ได้เนาะเรื่องของความปลอดภัย traction เปิดและปิดได้แต่ไม่สามารถปรับในส่วนของตัวระดับได้ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวท่านั่งความสูงเบาะของ nightster เก้าเจ็ดห้า นะครับต้องบอกว่าเตี้ยมากเขาจะอยู่เพียง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตรตามสเปคครับดังนั้นเนี่ยคือใครที่สรีระตัวไม่สูงอันเนี้ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าสามารถเหยียบลงเต็มฝ่าเท้าได้สบายๆครับเนี่ยผมสูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนแล้วก็สวมรองเท้าบูทครับก็จะสังเกตได้ว่าคือเข่าผมมาหย่อน เยอะมากเลยครับก็คือสามารถโยกรถอะไรพวกเนี้ยทำได้สบายแน่นอนหายห่วงสำหรับคนที่สรีระตัวไม่สูงแต่จุดต่อมาที่เรียกว่าเป็นข้อสังเกตหลักๆเลยก็คือ ตำแหน่งแฮนด์ของเขาครับ มันจะออกไปทางแบบรถสไตล์ bobber นะแต่สำหรับผมเองที่ผมขี่คันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับสรีระผมสักเท่าไหร่เนื่องจากตัวแฮนด์ครับมันจะเป็นแฮนด์ทรงเรียกว่าทรงกลางไปทางเตี้ยๆหน่อยแล้วกันครับแล้วก็จับอยู่ทาง ด้านใต้ของตัวมาตรวัดทำให้ตำแหน่งเนี่ยไม่สูงมากแต่ระยะของตัวแฮนด์อ่ะมันกลางตรงแล้วก็ ไกลลำตัวไปสักนิดหนึ่งครับทำให้ผมอ่ะเหมือนจะต้องเอื้อม เอื้อมเอื้อมแฮนด์ไปสักนิดหนึ่งฮะแล้วก็อาจจะนั่งหลังตรงได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะถ้าเกิดเรานั่งหลังตรงอ่ะทำให้การ control รถอ่ะมันทำได้ยากฮะดังนั้นเนี่ย ขี่ รถคันนี้ผมแนะนำว่าอาจจะต้อง โน้มตัวไปทางด้านหน้าสักหน่อยครับสไตล์แบบพวกรถ bobber เลยก็จะทำให้การขี่ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นหรือมีอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือด้วยความที่ว่าตัว foot peg ของเขาอ่ะมันวางออกไปทาง mid control ที่ อีกนิดนึงจะน่าจะ forward แล้วนะสำหรับผมเนี่ย คือเป็น mid control ที่เยื้องๆไปทาง forward สักเล็กน้อยแล้วกันครับ ถ้าเกิดผมต้องการแบบการ control ที่ดีเนี่ยผมอาจจะใช้วิธีคือขยับ ตัวของเราอ่ะให้มาชิดกับตัวถังมากขึ้นอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้เป็นครอบถังเฉยๆเพราะว่าถังน้ำมันจริงอ่ะมันจะอยู่ตรงกลาง body เลยคือต้องเปิดเบาะออกมา ช่วงทางด้านหน้าตัวรถตรงนี้ครับทำให้มันรู้สึกว่าค่อนข้างเบาพอสมควรจึงรู้สึกว่าเราพลิกรถได้ง่ายครับผมประจวบกับการที่เขาใช้ล้อที่เป็นขอบ สิบเก้า นิ้วทางด้านหน้านะแล้วก็ สิบหก นิ้วทางด้านหลังไซส์มันก็ห่างกันอยู่ประมาณอ่าสามเบอร์ครับตรงนี้ทำให้การ control รถพลิกอะไรพวกนี้สำหรับผมถือว่าทำได้ดีแล้วก็ง่ายเลยทีเดียวแต่ก็ติดเรื่องที่บอกเนาะเรื่องของ ตำแหน่งแฮนด์เนี่ยสำหรับสรีระผมเองผมรู้สึกว่าช่วงตัวผมอะไม่ได้ยาวมากทำให้นั่งขี่แล้วถ้าเกิดนั่งหลังตรงนะมันจะเป็นประมาณนี้มันทำให้เรา control รถไม่ได้เลยเราต้องเอนตัวไปทางด้านหน้าสักหน่อยครับซึ่งถ้าเอนตัวไปทางด้านหน้าแล้วขี่ยาวๆเนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันเมื่อยหลังอีกเช่นเดียวกันครับแล้วนอกจากนี้ที่ผมได้ขี่สั้นๆในวันนี้คือเป็นการขี่ในเมืองเนาะรถติดๆในกรุงเทพเลย ปัญหาก็คือแฮนด์ของมันครับที่ยาวประมาณนึงอยู่แล้วแล้วก็องศาเนี่ยต้องเรียกว่ากลาง แทบจะตรงเลยไม่เพียงเท่านั้นครับกระจกปลายแฮนด์ของมันอ่ะ ดันยืดกว้างออกมาอีกครับทั้งสองข้างเลยแล้วแบบมันปรับไม่ได้ด้วยนะคือถ้าปรับได้จะต้องแบบขันน็อตอะไรใหม่หมดเลยคืออันเนี้ยคือเขาขัดเสร็จมาให้เรียบร้อยจากโรงงานเลยแล้วเราสามารถปิดปรับได้แค่ตัวของเบ้ากระจกเท่านั้น ทำให้เวลาขี่ซอกแซกนี่ยิ่งยากทวีคูณขึ้นไปอีกครับ เพราะว่ามันเกะกะมาก แม้ว่าตำแหน่งแฮนด์อ่ะมันจะออกไปทางค่อนข้างเตี้ยก็คือ เตี้ยกว่าพวกรถเก๋งสักนิดนึงนะ ประมาณนี้แต่กระจกเนี่ยโอ้โหยืดขนาดนี้ครับทำให้แบบเวลาปิดนี่คือต้องบิดเยอะมากทีเดียวครับจุดนี้ ในส่วนของน้ำหนักตัวเขาครับ เวทเวท สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมเท่านั้นก็ต้องถือว่า เบาพอสมควรเลยนะครับ ไม่ได้หนักอะไรมาก คือการเข็นหรือนั่งคล่อมเนี่ยครับผมว่าเลื่อนรถอะง่ายเลย เพราะว่าด้วยความที่สไตล์ของเขาอะเป็น low ride เนาะเป็น low rider เนี่ยเบาะมันเตี้ย ดังนั้นถ้าเกิดเรายืนเข็นนะครับ ผมพบว่ามันจะทำได้ยากกว่าเดี๋ยวผมลองให้ดูกัน เข็นคือเราจับแฮนด์ไปด้านหน้าถูกไหมครับ แต่เวลาเราแบบจะเข็นหลังเนี่ย คือมันไม่มีมือจับหลังครับ รวมไปถึงตัวเบาะที่เป็น low ride มันเตี้ยมากทำให้ผมยันมือลงไปเข็นเนี่ยลำบาก ดังนั้นแนะนำว่าถ้าเราจะต้องเลื่อนรถครับ นั่งคล่อมเลยง่ายกว่าครับ เพราะว่ารถมันเตี้ยเนาะแล้วก็น้ำหนักไม่มากเนี่ยฮะ ปึ๊บ ทำอย่างเงี้ยมันจะสะดวกสบายมากกว่า และนอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่า ด้วยความที่ตรงนี้มันไม่ใช่ถังน้ำมัน เขาออกแบบครอบถังอะครับ ให้มัน slim สำหรับผมเองที่ผมเน้นเวลาแบบ กระชับชอบนั่งหนีบถังอยู่แล้วสไตล์แบบรถสปอร์ตนะครับ หนีบเข้าไปเนี่ยมันจะกระชับท่อนขาได้ดีกว่า จังหวะเราเปิดกระแทกคันเร่งอะไรเงี้ยบางทีอาจจะเวอร์ครับถ้าเกิดเราไม่ได้นั่งหนีบถังอะไรเงี้ยนะเออตัวนี้มันก็จะทำให้หนีบถังได้กระชับขึ้น แต่ก็จะมีจุดสังเกตอีกนิดนึงแล้วกันเพราะว่าทางฝั่งขวาเนี่ยครับ ตัวฝาครอบตรงเนี้ยมันก็จะติดติดเข่าอยู่หน่อย แต่สำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อยเป็นอุปสรรคเท่าไหร่นะยังหนีบตัวท่อนขาได้อย่าง ง่ายดายอยู่ครับ และก็จุดต่อมาเลยเดี๋ยวมาพูดกันถึงตัว ขุมพลังเครื่องยนต์ Revolution Max ครับ รหัสใหม่ เก้าเจ็ดห้า ที่ downsizing ลงมาจากตัว หนึ่งสองห้าศูนย์ Pan Am แล้วก็ตัว Sportster S ครับ แล้วก็ถอดตัววาล์วแปรผันฝั่งไอเสียออก คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า character มัน โหเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ กับรถ Harley พวกตระกูล Milwaukee เอทต่างๆ คืออันเนี้ยมันดูแบบ smooth ครับ แล้วก็ ถ้าเราค่อยๆเปิดคันเร่งที่รอบต่ำๆเนี่ย คือต้องเรียนตามตรงว่าแบบมันไม่ได้รู้สึก feel กระชากหรือดิบอะไรเลย คือเป็นรถที่ขี่ง่ายมากครับ กับตัวเครื่องยนต์บล็อกนี้ ดูแบบเหมือนจะไม่แรงนะอ่ะบอกนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเรากระแทกคันเร่งไปครับ torque ของเขาเนี่ย เก้าสิบห้า นิวตันเมตรก็มีมาให้เรียกใช้นะ แต่อย่างที่ผมได้บอกไปว่า ถ้าเกิดเราขี่รอบต่ำๆ เครื่องบล็อกเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างในส่วนของแรงบิดเนี่ย กว่าที่มันจะรีดมาได้ก็ปาไป ห้ พันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีแล้วครับ ถ้าเทียบกับเครื่องของ Harley หลายรุ่นเนี่ย ตัวนี้ถือว่าต้องเค้นรอบสูงพอสมควรครับ นอกจากนั้นอ่ะเรื่องของแรงม้าเขา แปดสิบเก้า เอช พี ก็มาที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบเลย คือสไตล์ของเครื่องยนต์ Rev Max เนี่ยฮะ เป็นสไตล์แบบพวกจะเรียกว่าค่อนไปทางรถสปอร์ตยุคใหม่เลยก็ว่าได้ครับสำหรับตัวผมเองต้องบอกก่อนว่า character เครื่องแบบเนี้ยผมชอบนะ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งคือมันสามารถคุมคันเร่งได้ง่าย คือถ้าเกิดเราขี่แบบชิลๆเรื่อยๆช้าๆอย่างเงี้ยครับ เราค่อยๆคลานไปเนี่ย ค่อยๆเติมคันเร่งไปเนี่ย มันก็ยังสามารถเดินขึ้นได้แบบ smooth อยู่ อ่ะ นี่คือข้อดี และถ้าเราต้องการรีดกำลังครับ ค่อยกระแทกเพื่อเน้นรอบสูง อันนี้ก็คือเป็นสไตล์ของรถสปอร์ตยุคใหม่แล้วกัน ซึ่งผมอาจจะชอบ character แบบนี้ แต่ถ้าเกิดหลายคนที่เป็นแฟนฮาร์เลย์ตัวยงอะไรเงี้ยเขาอาจจะบอกว่า เฮ้ย แม่งอะไรวะเนี่ย เครื่องแบบนี้ไม่ชอบเลย คือการว่าถ้าเกิดคนชอบก็น่าจะชอบไปเลย ถ้าไม่ชอบก็อาจจะรู้สึกแบบมันตะขิดตะขวงอยู่หน่อยนึง คือสไตล์ฮาร์เลย์เครื่องมันจะต้องดุๆแล้วก็แบบมี vibration สั่นๆหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องยุคใหม่แล้วเนาะสำหรับตัวอัตราเร่งไปจนถึง top speed ครับ ทางทีมงานเราเนี่ยได้ทำคลิปทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ยังไงก็กดดูที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนได้อีกที แต่อันนี้ก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนครับ พอดีคลิปเนี่ยมันมีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงในเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับ คือสมาร์ทโฟนผมเนี่ยมันดัน จี พี เอส ไม่ขึ้นมีปัญหาแล้วแบบเพิ่งมาเห็นที่บ้านอะไรเงี้ยเลยต้องกล่าวขออภัยไว้ด้วยจะมีตัวเลขแค่บนมาตรวัดอย่างเดียวเท่านั้นครับเสร็จจุดต่อมาครับที่เป็นข้อสังเกต อีกที่ผมสังเกตได้คือว่าแม้จะเป็นเครื่อง downsizing บล็อกเล็กลงแล้ว แต่ความร้อนมันมากเหมือนเดิมเลยครับ ผมขี่เนี่ยไม่ได้ขี่เร็วนะ แต่ก็เข้าใจแหละว่าเราอาจจะขี่ช่วงรถติดในเมืองอะไรพวกนี้ทำให้ flow ของลมอ่ะมันไม่ได้ดีมาก คือผมรู้สึกว่า ความร้อนครับออกมาบริเวณช่วง ข้อเท้าฝั่งขวาเนี่ยเยอะมากเลย ถ้าสังเกตตรงตัวคอท่อของฝั่งลูกสูบที่อยู่บริเวณด้านหลังอ่ะ มันจะออกมาในตำแหน่งนี่เลยครับ นี่ช่วงตาตุ่มพอดีเลย ผมจะรู้สึกเลยว่าโหตรงเนี้ยร้อนมากๆ นี่ขนาดใส่รองเท้าบูทแล้วก็ใส่กางเกงยีนขายาวนะครับ ยังรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลย อันเนี้ยก็ต้องถือว่าเป็นข้อสังเกตในเรื่องของความร้อนของเขาแล้วกันครับ ต่อมาครับผมพูดถึงตัวระบบกันสะเทือนของเขากันต่อแล้วกันครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าถ้าดูด้วยตานะแบบโอ้แม่ง downgrade degrade ลงมาจากตัว Sportster S นี่โช้คหน้าก็เป็นแค่หัวตั้งอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ โช้คหลังก็เป็นโช้คคู่ที่เป็นแบบสปริง แล้วก็สามารถขันปรับได้แค่แบบตัว preload ตรงนี้ครับ ก็คือเราจะต้องเอา ขอบยางตรงนี้ออกแล้วก็เอาพวกประแจคอม้าอะไรพวกเนี้ยขันปรับเอานะครับ คือดูด้วยตาเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันลดสเปคลงมา แต่พอขี่จริงผมกลับชื่นชอบ character ของช่วงล่างตัวนี้มากกว่า Sportster S ครับ คืออย่างนี้ดีกว่า ดูจากสเปคมันไม่น่าจะดี แต่พอขี่ใช้งานจริงอ่ะมันโอเคกว่าอ่ะยังไงฮะก็คือว่าสไตล์ของรถแนวเนี้ยมันออกติดแข็งๆอยู่แล้วแหละเราก็ต้องเรียนกันตามตรงเนาะแต่จากเวลาที่ขี่ผ่านพวกพื้นผิวที่มันไม่เรียบแล้วก็พวกรอยต่อถนนหรือแบบพวกฝาท่อที่ผมได้มีโอกาสแบบ เรียกว่าไงขี่ผ่านเข้าไปอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าอากาศมันไม่ตึงตังครับถือว่าซับแรงได้ดีกว่าที่คิดเลยเพราะตอนที่ผมขี่ Sportster S ตอนนั้นไปขี่ที่ถนนพระรามสามคือแบบโหผิวถนนแม่งโคตรแย่อะไรเงี้ยแล้วคือขี่กลับมาที่โชว์รูมเนี่ย สั้นๆนะครับไม่นานมากประมาณแบบไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยโอ้โหปวดหลังมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นตัว nightster เก้าเจ็ดห้า นี้ครับผมกลับรู้สึกว่า เฮ้ยมัน firm นะมันแน่นแล้วก็ขี่ที่ความเร็วแบบร้อยกว่าอะไรพวกเนี้ยมันยังมั่นใจอยู่คือออก firm ติดแข็งแต่เรื่องของการซับแรงสะเทือนเนี่ยคือทำได้ดีกว่าที่คิดครับอันนี้เป็นจุดที่น่าชื่นชมทำให้ขี่แล้วมันรู้สึกว่า comfort สบายมากกว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อดีและเป็นจุดที่ผมชื่นชมในเรื่องของตัวระบบการสะเทือนของเขาครับ และเดี๋ยวมาปิดท้ายกันก็คือเรื่องของตัวระบบเบรกครับคันนี้เบรกก็ดีเกรดลงอีกเพราะว่าจะเหลือแค่ จานดิสด้านหน้าเดี่ยวนะครับแล้วก็ตัวปั๊มคาลิเปอร์เนี่ยจะเป็นสี่ pot axial จากทาง Brembo ซึ่งดูแล้วก็รู้สึกแบบแหมมันไม่ค่อยสวยเนาะคือถ้าเกิดเป็นสี่ pot อะไรพวกนี้แล้ว Brembo ด้วยมัน ควรจะให้มาเป็นปั๊ม radial แต่จากการใช้งานประสิทธิภาพในการเบรกผมถือว่าเอ้ยเอาอยู่นะกับ น้ำหนักตัวแล้วก็กำลังเครื่องที่เขามีครับตัวเนี้ยเบรก ไล่น้ำหนักทำได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ปั๊มบนก็เป็นปั๊ม Brembo ฮะแล้วสามารถตรงเนี้ยมันจะสามารถหมุนปรับ เขาเรียกว่าเป็นก้านเหรียญนะปรับระดับได้ทำให้ผมเวลาไล่น้ำหนักอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำได้ดีนะมันไม่แข็งแล้วก็ คือกำลังหนืดมือพอเหมาะถ้าเกิดแตะๆเนี่ยเออก็รู้สึกว่าชะลอความเร็วได้ดีระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเกิดเราซัดมาเร็วแล้วก็กำหมับเนี่ยคือดูดความเร็วลงได้ดีกว่าที่คิดเลยครับส่วนเบรกด้านหลังเนี่ยก็ ทำงานได้ค่อนข้างดีแต่จุดที่ผม สังเกตและอาจจะเป็นที่ตัวผมเองแล้วก็คือว่าตำแหน่งตัว ก้านเบรกของเขาตรงเนี้ยฮะฝั่งเนี้ยมันจะยกสูงไปสักนิดนึงแล้วผมสวมรองเท้าบูทที่แบบส้นมันสูงขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยทำให้เท้าอ่ะมันแตะโดนเบรกอยู่ค่อนข้างบ่อย เวลาเราวางอะไรเงี้ยคือด้วยความที่พอขี่เป็นรถแนว cruiser พวกนี้ผมจะติดแบบวางแบบวางเท้ารอไว้เลยอะไรเงี้ยครับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยปลายเท้าอ่ะเราไปแตะโดนตัวเบรกได้ค่อนข้างบ่อยอันนี้เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งแล้วกันดังนั้นเราอาจจะต้องล่นล่นลงมาหน่อยเพราะว่าทำไมผมถึงติดวางแบบนี้เลยเพราะถ้าเกิดเราวางแบบ สไตล์รถสปอร์ตเนี่ยฮะไอ้ส้นเท้าผมเนี่ยเห็นไหมครับมันติดกับช่วงคอท่อของ ตัว ลูกสูบทางด้านหน้านะครับผมเลยติดแบบวางขยับขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วพอตรงเนี้ย ตำแหน่งก้านเบรกมันขึ้นมาสูงเลยทำให้รู้สึกว่าเออมันดันๆกับตัวพื้นรองเท้าอยู่หน่อยทำให้เท้าผมไปติดแตะเบรก ค่อนข้างบ่อยแล้วกันอ่ะอันนี้เรียกว่าเป็นข้อสังเกตนิดนึงแล้วกันแต่รู้สึกว่าถ้าเอาจริงๆมันน่าจะขันปรับได้นะครับมันจะมีตัวน็อตปรับอยู่ อืมอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสังเกตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับตัวเบรกหลังแล้วกันครับ โอเคครับก็เดี๋ยวขอสรุปคร่าวๆกับการขี่ nightster เก้าเจ็ดห้า แบบสั้นๆกันก่อนแล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าคือพอขี่จริงอ่ะผมก็ชอบหลายส่วนนะทั้ง character เครื่องยนต์ที่ดูขี่ง่ายแล้วก็จะแรงก็แรงได้ขี่สนุกช่วงล่างถือว่าทำได้ดีหน้าตามันก็หล่อเหลาเอาการใช้ได้ครับแต่ว่าพอมาดูที่ราคาค่าตัวเนาะราคาค่าตัวครับสีดำเริ่มต้นที่หกสี่หนึ่ง หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับคันนี้เป็นสีเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดขยับไปเล่นที่เป็นสีแดงกับสีเทาเนี่ยราคาจะเพิ่มอีกนิดหน่อยครับอยู่ที่หกสี่ห้าก็คือเพิ่มมาอีกประมาณ สี่พัน บาทด้วยกันคือถ้านับว่าอย่างนี้แล้วกันราคาเนี่ยมันเล่นอะไรได้บ้างผมมองว่าถ้าใครชอบรถแนวสไตล์ต้องเรียกว่าเป็น cruiser ที่แบบทรง slim slim แบบนี้ครับ อย่างตระกูล Iron อ่ะถ้าฮาร์เลย์ก็จะมี Iron กับตัว สี่สิบแปด ที่เขาถือว่าเป็น ใช้พื้นฐานของตัว Sportster แล้วกันฮะก็คือเป็น frame เล็กที่แบบเป็น slim slim เบาๆอย่างเงี้ยครับตัวนั้นอะราคามันก็จะไล่ๆกันกับตัว Nightster คันนี้นะครับแต่เรื่องของขุมพลัง character เนี่ยถ้าใครชอบแบบดิบๆแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันก็ต้องไปพวกตัวนู้นเนี่ยอย่างตัว nightster เก้าเจ็ดห้า เนี่ยมันจะเป็นรถแบบสำหรับผมนะเครื่องมันออกสปอร์ตแบบรถยุคใหม่แล้วคือคนชอบก็อาจจะชอบไปเลยเหมือนอย่างผมเนี่ยผมจะชอบแบบนี้มากกว่าเพราะผมชินกับการขี่รถ รุ่นใหม่ๆมาค่อนข้างมากกว่าครับ แต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบอนุรักษ์นิยมอะผมก็ยังมองว่าเฮ้ยมันต้องไปตระกูลแบบพวก Iron สี่สิบแปด อะคือแค่ชื่อมันก็แบบบอกถึงตำนานของตัวรถแล้ว นะครับผมก็อาจจะเป็นประมาณนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการ degrade ละกันในหลายส่วนนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าพื้นฐานอะเครื่องยนต์มันมาจาก Sportster S ครับในเรื่องรูปลักษณ์อะไรก็อาจจะดูคล้ายๆกันประมาณนี้กันแต่มีการ downgrade เรื่องของระบบกันสะเทือนด้านหน้าแล้วก็ ระบบเบรกทางด้านหน้า เบรกทางด้านหน้าดีฮะแต่แหมพอมันเป็นปั๊ม axial อะผมเลยทำให้มันรู้สึกเหมือนเราขี่รถเล็กไงไม่รู้อะเป็นสี่ pot Brembo แล้วอยากได้ที่เป็น radial สักหน่อยนะครับมันจะทำให้ดูแบบเฮ้ยมี performance มากขึ้นแล้วก็ดูสมราคากว่านี้เอาเป็นว่า ถ้าเกิดใคร ชื่นชอบแล้วรถน้ำหนักเบาๆขี่ง่ายๆผมว่า nightster ครับจบแต่ถ้าใครมองว่าจะให้ไปสุดสายเลยอะผมว่าขยับไปอีกสักแสนนิดๆน่ะเล่น Sportster S มันจะคุ้มกว่าทั้งเครื่องยนต์ที่เป็น Big Block นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี กำลังมาเต็มแล้วก็เรื่องของเอ่อระบบ เบรกระบบกันสะเทือนอะไรพวกนี้ที่จัดเต็มกว่าตัวนั้นก็จะเหมาะกว่าครับ และสำหรับในคลิปต่อไปครับ ทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไร ผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมทุกคนติดตามที่ Channel ของเราไว้ด้วยครับ รวมไปถึงตัว facebook dot com slash motorival ก็ฝากเข้าไปติดตามเป็นแบบ Favorite ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตกันแบบ Real Time เลยวันนี้ผมพลแล้วก็ทีมงานขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ